ครับผม วันนี้มาเจอกันอยู่ปลายป่าห้วยไผ่ครับผมบ่ได้ถ่ายฮอดคลิปขาตั้งบ่เอามา ฝนตกเบิดคืนครับ เกือบเอา เกือบเอาตัวบ่รอด เกือบแห้ว ว่านได้ตัวเดียว ตัวนี้น้อยตัวเดียวเบิดมือ มากินกลางคืนนะครับ ปลาห้วยไผ่ครับผม เอาเบิ่งผลงานครับ ลักนี่สาม ลักนี่สอง ลักนี่ลืมลามใส่ ลักนี่ก็สามครับ โอ้ฟันกันโอนยวนเลย บิ๊กบอสเฮาอยู่พุ่น ก็จะตุยแล้ว โอ้ย สิบแต้มครับมันนี่ เมื่อวานในแต้มหนึ่งให้เป็นสิบเอ็ด เนื้อมือหัวเสือเขากับ เจ้าเงาะลำปาวนะครับ ของไอ้ชายทางน้องกรุงศรีครับฝากไว้นำ กินดีอยู่ครับ ในมือที่ ปลากินยากๆนี่เอาตัวรอดได้ครับ ฝนตกเบิ้ลมือเบิ้ลขึ้น โอ้ย นี่หมองอยู่เฮา